ครับมาดู XCMG XE 60D ครับ ราคาเบาๆครับ 385,000ครับราคานี้เลยครับ ระบบคล่องครับไวครับ 385,000 บาทครับ ครับระบบตรงนี้เลย แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย ระบบดีครับทำงานไวครับ ตามสภาพนี้เลยครับสวยครับ มีลายแยกครับ385,000 บาทครับ ครับแบบนี้เลยครับ ครับ XC 60ครับ ครับ XE 60นะครับ XCMG ครับ แบบนี้เลยครับ 385,000 บาทขายเลยครับราคานี้ครับใช้ได้นะครับรถใช้ได้นะครับ ครับแอร์เย็นครับ นี้เลยสวยแบบนี้เลย ครับ ครับแบบนี้เลยครับ 385,000 บาทครับสวยกิฟ ใช้ได้เลยใช้ได้ครับใช้ได้จริงนะครับไม่ใช่ใช้ได้หลอกแอร์เย็นครับ ครับ สอบถามได้ครับ 0959606108 ครับหรือทัก ข้อความทักไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ ครับ 0959606108 ครับขายเลยครับด่วนครับ ครับ 385,000 บาทครับ สภาพนี้เลยครับ เครื่องดีครับสวยครับ ครับ สภาพดีครับ เปลี่ยนหม้อแบตใหม่ให้นะครับ หม้อแบตใหม่ครับ เครื่องสวยครับ ปั๊มแห้งครับ เครื่องยันมานะครับ 4 TNV 98 4สูบ สวยครับเครื่องดีครับไม่มีร้อนครับ ครับขายเลยครับราคานี้ครับ 385,000 บาทครับ แอร์เย็นครับ แอร์เย็นครับผมครับแอร์เย็นครับผมครับระบบดีครับใช้งานได้ครับ ทุกอย่างหน้าจอติด ความร้อนขึ้นเกขึ้น โอเค ตามนั้น ฝากไว้คันครับ 095-960-6108 ครับ ครับ สวยให้งานดีครับ ตามนี้เลยครับ ฝากไว้อีกคันครับกับ XCMG XE60D ครับ ครับผม 385,000 บาทครับ ขอบคุณครับ